วิ่งชน ตายโอ้สุดยอดเลย ห้าอันดับแมพกระโดดใน Minecraft ที่โหดที่สุดใน Minecraft จะมีอะไรมั่งไปชมกันเลยครับ โอเคครับมาครับอันดับแรกครับ ทำการ save ครับ มาเลยครับจังหวะนี้ครับคุณนั้นเราก็กำลังจะกระโดดมาครับ มาดูนะครับอันแรกครับจะผ่านหรือไม่ครับไปชมกันเลยครับ เอาเลย <laughs> เช็ดหน้าผ่านครับนี่เป็นไงครับโหดปะล่ะนี่เออ easy มากครับด่านแรกครับอืมโคตร easy นะ <laughs> จะผ่านวะ <laughs> ครับนี่ครับทำการ save ไปครับโอเคครับมาอันดับที่สองครับนี่โอ้โหโคตร easy ครับ ดูครับดูครับโชว์โหดแน่นอนครับ <laughs> ครับนี่ครับ วิ่งชน <laughs> ตายโอ้สุดยอดเลย เออ ครับเราจะไม่ทำการ มันจะทุยดีครับนี่ดีๆครับว่าไงนี่ โหแค่นี้ไม่ผ่านนะเป็นไปแน่ นั่นลงอีก easy ครับ easy นี่ครับเป็นไงครับสุดยอดนะครับทำการ save ไปก่อนนะครับเดี๋ยวตาย <laughs> นะครับมาครับนี่อันที่สองครับ เท่าไหร่ครับ โอเคครับนี่ด่านอุเช็ดนั่นนี่บทที่สามบทที่สี่ผ่านไปบทที่ห้านี่โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่ ทำการกระโดดไปครับอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวครับหน่อยเดียว โอเคครับวันนี้สุดยอดไปเลยครับทำการผ่านไปเรียบร้อยแล้วโอ้สุดยอดเลยครับโอ้ อ่าโอเคครับ มาด่านนี้ครับอือ easy กระจกนะนั่นโอเคครับไปกระโดดไปครับ นี่หน่อยเดียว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 อย่าตกนะไม่โอ้เออเออนี่เป็นไงครับโอ้สุดยอดโอ้ โอเค save สีม่วง นี่ต่อมา ด่านสุดท้ายแล้วมาครับเมื่อกี้ด่านที่สี่ครับเริ่มมาอันนี้น่าจะด่านสุดท้ายครับ นี่เป็นไงเป็นไงใกล้เสร็จแล้วโอ้ใกล้สุดแล้วอีกน้อยเดียวน้อยเดียว โอ้ชนะครับโอ้สุดยอด อ่าก็สุดยอดเลย save ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับทำการ save map กระโดดไปห้า map ครับห้าอันดับที่สุดใน Minecraft ครับกระโดดแบบสุดยอดเลยครับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยครับ เข้าใจครับโอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย